สวัสดีค่ะ นางแนทตี้พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 384 กันแล้วนะคะ คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะ พระบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะ เป็นรายการที่1นะคะ วิ่ง รายการที่1นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะวัดช้างให้นะคะ นี่นะด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัย โส พลนะคะหรือทีมนะ300 บาทนะคะเหรียญนี้นะเหรียญสวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4รายการที่3นะคะ คุณลูกค้ารายการที่3นะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพร้อมเรียมนะคะ ด้านหลังจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันเนาะ อีกด้านหนึ่งเหรียญพ่อท่านคล้ายอีกด้านหนึ่งเป็นเหรียญหลวงเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะ แต่เหรียญสวยนะคะ คุณลูกค้า สวยมากๆเลยนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะ เหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ หลวงพ่อโตวัดบางพลีนะคะ300 บาทต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะ รายการที่5นี้เป็นเหรียญบาทน้ำมูลหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญบาทน้ำมูลหลวงปู่ทิมนะ เหรียญนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ เหรียญสวยมากๆเลยนะ นี่นะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นเหรียญหล่อไม่รู้ที่นะคะคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ รายการที่7นะคะรายการที่7นี้เป็นพระเนื้อแร่ผสมประหลอดนะคะไม่รู้ที่นะคะคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะ พระเนื้อแร่ผสมประหลอดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อ แฉ่งนะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแฉ่งองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระกิ่งไม่รู้ที่นะคะองค์นี้แต่กิ่งมันหายไปนะมันหลุดหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ พระกิ่งนี้หนูเอา300 บาทนะคะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ รู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระเทิดขนนกนะคะเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะพร้อมเรียบนี้องค์นี้หนูเอา500 บาทนะคะ500 บาทนะ สวยๆเลยนะคะพระเทิดขนนกนะคะเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะ นี่นะคะสวยจริงๆนะคะคุณลูกค้าเอานี่นะ500 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จถักรวดนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะพระสมเด็จค่ะถักลวดนะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่12นะ รายการที่12นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ400 บาทนะคะพระสมเด็จต่อไปนะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระ สมเด็จ ไพร่ตองนะคะพระสมเด็จไพร่ตรองวัด หลวงพ่อพริ้งนะคะหลวงพ่อพริ้งองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ พระสมเด็จไพร่ตองหลวงพ่อพริ้งนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะ รายการที่14นี้เป็นผ้าซุ้มกอนะคะผ้าซุ้มกอนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะคุณลูกค้านี่นะ มันเป็นแว่นนะคะกลมกองป้องเลยนะ ผ้าซุ้มกรอนะคะ400 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะ รายการที่15นี้เป็นพระลีลา พระลีลาภูจีบนะคะพระลีลาภูจีบกำแพงเพชรนะคะคุณตาบอกว่าพระลีลาภูจีบ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้เป็นเม็ดข้าวสารหินนะคะ เป็นเม็ดข้าวสารหินนะคุณลูกค้า อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ เม็ดข้าวสารหินนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะคะ 17นี้เป็นกีเลนหยก เป็นกีเลนหยกขาวนะคะคุณลูกค้ามันเย็นนะ กีเลนหยกขาวหยกขาวนี้หนูเอา300 บาทนะคะอันนี้หนูเอา300 บาทนะ คุณตาว่ามันเป็นหยกขาวนะ นี่นะคะเย็นนะ300 บาทนะคะแมงกิเลนนี่นะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวย สวยๆนะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ18นี้เป็นพระปิดตานะคะองค์ใหญ่นะคะเป็นเนื้อดินผสมผงใบลานนะคะหลวงพ่อ ฝันนะคะหลวงพ่อฝันนะวัดสันเพชรนะคะนครปฐมนะ พระปิดตานะคะ เนื้อดินผสมผงใบลานนะคะ หลวงพ่อ ฝันวัดสันเพชรนะคะ นครปฐมองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะคุณลูกค้า ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ถ้าสวยนะ สวยนะคะคุณลูกค้าสวยขนาดเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่19นี้เป็นพระสิกขีนะคะพระสิกขีกุรัมพูนนะคะพร้อมเรียมนะคะสวยๆเลยนะคะสวยมากเลยนะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะคะพระสิกขีนะคะกุรัมพูนนะ สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะองค์นี้สวยจริงๆเลยนะคะ400 บาทนะคะ พร้อมให้ได้เลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19เอ้ยรายการที่20นะคะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ รายการ20นะเป็นตะ กรุดไม้ครูนะคะหลวงพ่อทารักแดงนะคะ อันนี้ยาว2 นิ้วครึ่งนะคะ2 นิ้วครึ่ง อันนี้หนูเอา450 บาทนะคะ450 บาทนะคุณลูกค้า สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สวยๆเลยนะ เป็นตะกรุดไม้ครูนะคะหลวงพ่อถา นะคะ450 บาทนะ สวยๆกันเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่384 นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้ากับคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ พ่อหนุ่มมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ